Mom, this is like the very, very first time you ever made papaya salad for me. The very first time I put it over my plate. The very first time I ever had papaya salad. I heard about it. I heard about it. I didn't know anything. I came over here and you made it for me. It was a little spicy. Ooh, it was spicy, spicy. When I first had a bite 3 years ago, over 3 years ago, I went like this. You know what? So spicy.
So spicy.
But it was so delicious.
โอ้ย
It's so delicious. I couldn't stop eating it. I kept eating more. Oh, and more.
You eat with this.
I kept eating. I kept eating. I know, I know. I'm wrong back then, 3 years ago, I kept eating more and more. I couldn't stop eating. You know, it was so delicious.
Roger, you know.
It was so delicious.
2 เดือนที่ยายมองป่วยผ่าตัดต่อมทอนซิล พ่อใหญ่โรเจอร์บ่ได้กินตำไทยเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยตำไทยไข่เจียวใส่หมูสับ มื้อนี้ยายมองเจียวไข่ใส่หมูสับ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมหลายๆจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลาวมักกระเทียมกับหอมแฮง ยายโรเจอร์มักกินกระเทียมกับหอม ยายมองก็เลยบอกลาวว่า ถ้าเจ้ากินกระเทียมกับหอมหลายๆนี่ เจ้าสิบ่เป็นหวัด ลาวมักอันใดที่บอกว่าที่เป็นสมุนไพร พวกผัก พวกอิหยังที่เป็นพืชผักที่เป็นสมุนไพรนี่ ให้ลาวกิน ลาวกินหมดเลยจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นขมิ้นขาว ขมิ้นชัน
<laughs>
I take cucumber for you. Eat with it. Cucumber eat with you say omelette, right? This is Thai omelette.
Yeah, yeah.
<laughs>
It's absolutely excellent, yes.
I add mushroom sauce.
Yeah. <laughs>
ส่วนตำไทยของพ่อใหญ่โรเจอร์ ยายมองบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้จ้ะพี่น้อง ยายมองตำแบบเจ คือใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ยายมองก็มักกินตำไทยเจนำจ้ะพี่น้อง ตำไทยเนาะ ใส่พริกแห้ง พ่อใหญ่เพิ่นว่า อุ้ย เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ บ่สามารถหยุดกินได้ เพิ่นว่าพี่น้อง เผลอแป๊บเดียว ถ้อนถ้วยแล้วพี่น้อง เพิ่นอันใดหมดเพิ่นก็สิเคลียร์ออก เคลียร์ออก เราต้องถือทิชชู่ตลอดเวลา เพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นเป็นภูมิแพ้ เผ็ดบ่เผ็ดลาวก็สิมีน้ำมูกไหลตลอดเวลาจ้ะพี่น้อง ลาวว่าลาวเป็นตั้งแต่เด็กน้อย บ่หายจักเทื่อลาวว่า มักแฮงเด้ เอาบักเขือเทศใส่ตำส้มบักหุ่งหลายๆ อุ้ย ลมดีแฮง ตอนนี้เซาแดดแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อเช้าที่ยายมองตัดหญ้า แหม แดด
อร่อยมาก หวานเลย ขอบคุณครับ Thank you so much.
อาหารยายมองตอนนี้ก็เริ่มกินข้าวสวยได้แล้วพี่น้อง แต่ว่ายังหุงข้าวสวยแบบแฉะๆ อยู่